สวัสดีค่ะ Japan Calling วันนี้เป็น EP พิเศษนะคะ เราไม่ได้ไปเที่ยวแต่ว่าเราจะแชร์ประสบการณ์ในการซื้อรถที่ญี่ปุ่นให้ฟัง เพราะวันนี้เป็นวันรับรถของเราค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณเกือบ1 เดือนเนาะเดินเรื่องทั้งหมดนะครับ
ใช่ ก็เอกสารที่ใช้ก็เคยแชร์ไปแล้วในเพจ Strong Family แต่เดี๋ยวทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ดูว่าเราไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ไหนนะ ตึ้ง เอกสารที่ใช้มีอะไรบ้าง
ก็จะมีอย่างแรกนะครับ ก็คือที่เราต้องทำเลยก็คือตัวที่เขาเรียกว่าอิงคังหรือฮังโกะนะครับ ซึ่งก็จะต้องเป็น
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นตาประทับเนาะจะต่างกับที่ไทยตรงนี้ เพราะว่านี่เป็น ที่ญี่ปุ่น
ใช่ ก็คือตามประทับนั่นเนี่ยไปทำที่ดองกี้ได้แต่ว่าขอแชร์นิดนึง คือตอนแรกอะเราไปทำที่ดองกี้ แต่ว่าขีดของชื่ออะมันไม่เหมือนเนาะ
ใช่ มันเป็นตัวอักษรคาตาคานะ
ใช่
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ
เนี่ยเอามาโชว์หน่อย
นี่ไงนี่ไง
อยู่ข้างนู้น อันเนี้ยเป็นอันแรกที่เราทำ
นี่ไง
มันเป็นอันเล็กๆจิ๋วๆแบบเนี้ย แล้วก็คือมันใช้ครั้งเดียวอะเราก็เลยทำแบบถูกที่สุดนะในดองกี้
ใช่อันนี้800 เยน
ทีเนี้ยพอเรามีอินคังหรือว่าฮันโกะอันเนี้ยใช่ไหม แต่ว่าเรายังไม่จบขั้นตอนของกระบวนการนะ เราต้องเอาอันเนี้ยไปขอเอกสารว่าเป็นของเราจริงๆ
ใช่ ซึ่งจะทำที่City Hall ของแต่ละจังหวัดนะครับ
ใช่ แต่ความพีคก็คือพอไปแล้วมันใช้ไม่ได้ใช่ป่ะ ก็ต้องไปทำใหม่ภายในวันนั้น โชว์ของใหม่อีกอันนึง
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็จะไปทำใหม่มา
อันนี้เท่าไหร่นะที่ทำใหม่
ทำใหม่ประมาณ 2,000 เยน
<laughs> ต่างกันลิบลับเลยนะ
เราจะได้เป็นแบบนี้มานะครับ
อันนี้ก็แบบนี้
อันนี้ก็จะทำที่เป็นเครื่องทำเนาะที่ดองกี้
ใช่
นะครับ อันนี้ก็จะทำที่ร้านที่เป็นร้านทำฮังโกะนะครับเขาเรียกว่าฮังโกยะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัว City Hall ของแต่ละจังหวัดเลย
แต่ราคาสูงกว่าแบบเป็นเท่าตัวเลยเนาะ
นะครับ ใช่ใช่ อืม
อันนี้คือ2แล้วนะ ก็คือได้เอกสารอันนั้นมาแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมีที่จอดรถด้วย ก็เป็นเอกสารที่รับรองว่าเราอ่ะมีที่จอดรถ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะ ถ้าไม่มีที่จอดรถอ่ะ ก็คือไม่สามารถซื้อรถได้
ใช่ครับ
สุดท้ายเลยก็คือใบขับขี่สากล ใบขับขี่สากลหรือว่าใบขับขี่ของญี่ปุ่น เพราะว่าอย่างเราอะถ้าอยู่2ปีใช่ปะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นด้วย แต่อันเนี้ยก็คือเราซื้อก่อนที่เราจะมีใบขับขี่ญี่ปุ่นก็ใช้ใบขับขี่สากลได้ที่เป็น4ข้อที่เราต้องเตรียมไปในการซื้อรถ
ใช่ ใบขับขี่สากลนะครับ เราทำได้ที่เมืองไทยนะครับ ที่ขนส่งทุกจังหวัดเลยนะครับ ก็เสียตังค์ประมาณ500 บาทก็จะเป็นแบบนี้
505 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ
<laughs>
<laughs> แล้วอันเนี้ยพอได้มาหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็คือต้องบอกก่อนว่าเราไปด้วยกัน4ครั้ง คือครั้งนี้จะเป็นครั้งที่4ที่เราไป
ใช่
ก็คือครั้งแรกอ่ะ ก็ไปดูก่อนเลย แล้วพอถ้ามีรถที่เราชอบอ่ะ ก็คือจองก็คือวางมัดจำเงิน แต่ทีเนี้ยพวกเอกสารเรายังไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องไปเดินเรื่อง เดินเรื่องเสร็จเขาก็ให้เอาเอกสารพวกเนี้ยไปให้เขาเพื่อที่เขาจะทำพวกฉะเคง ฉะเคงคืออะไรให้เต้อธิบาย
ก็เป็นตัว ตรวจสอบคุณภาพรถนะครับ
อืม
ว่ารถนี้มีจุดเสียตรงไหนบ้างแล้วได้รับการแก้ไขไปแล้วหรือยังนะครับ ก็คือ เราก็จะมั่นใจได้เลยว่าถ้าเขาออกฉากเคงตัวนี้ให้นะครับ ก็คือรถเราพร้อมที่จะเอามาใช้แล้วนะครับ
ใช่ ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถมือสองในญี่ปุ่นนะ ไม่ได้แบบว่าซื้อรถมือแรกก็คือมีฉะเคงแล้วทีเนี้ยก็พอได้เอกสารทั้งหมดเอาไปให้เขาอันนี้คือครั้งที่สองใช่ไหม ครั้งที่สามอันเนี้ยเราก็งงว่าที่เขาโทรมาเรียกเนาะเขาโทรมาเรียกให้ไปเซ็นเอกสาร แล้วก็เอาไอ้ตัวอินคังหรือว่าฮันโกะอันเนี้ยไปประทับอีกทีนึง แต่อันเนี้ยใช้เวลาไม่นาน แล้วก็วันเนี้ยถึงเวลาที่เราจะไปรับรถแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันว่าการรับรถของที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ต้องบอกก่อนว่าญี่ปุ่นน่ะคือขั้นตอนเขาจะเยอะมากมาย แบบเอกสารก็ต้องวางทีละแผ่นดูทีละแผ่นเทียบทีละแผ่นโหขั้นตอนเยอะมาก อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ารับรถอะเป็นยังไง เอ๊ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับรถ ก็คือก่อนที่เราจะไปรับรถอะคือเขาจะขอ add ไลน์แล้วก็ส่งเอกสารฉะเคงมาให้เราแล้วเราก็เอาอันเนี้ยไปทำประกัน คือวันแรกที่เราจะออกรถเลยอะคือเราต้องมีประกันครอบคลุมเนอะวันนี้เราครอบคลุมที่บ่าย 3 โมงเราก็ต้องออกรถประมาณบ่าย 3 โมง
ใช่ครับ มันก็จะเหมือนกับที่ไทยเนาะว่ามีประกันเหมือนกับประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามที่นี่เขาก็จะมีเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับก็จะมีแบบพวก คุ้มครองคนขับคุ้มครองคนนั่งคล้ายเมืองไทยเลยกรมธรรม์อะไรประมาณเนี้ยแหละ
อืม
ตอนออกมายังไม่ถึงเวลาที่เรานัดไว้นะก็แวะสตาร์บัคก่อนแล้วก็แวะกินอาหารกลางวันกันชื่อว่าอุมายะราเมงอันนี้ใกล้บ้านด้วยนะแล้วก็รสชาติดีที่สำคัญมีขนาดเล็กเพราะว่าเราก็กินไม่ค่อยหมดเหมือนกันอร่อยทุกอย่างเลยอันนี้ร้านนี้แนะนำเลย อันนี้ชาห้างก็อร่อย
ครับมันก็ถึงสถานที่รับรถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำเรื่องเอกสารต่อให้จบ แล้วเดี๋ยวไปลองขับ
ดูความเยอะของเอกสาร นี่ก็เช็ครถนะ
นี่ความน่ารักของเซลยามากุจินะถอดรองเท้าก่อนขึ้นรถด้วย หลังจากเช็ครถเสร็จก็ถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วก็คือเอาฮันโกะเนี่ยมาประทับตาเอกสารแต่ละแผ่นแล้วก็จะมีประทับตาที่มันต้องแบบเหลื่อมกันของเอกสาร2ใบด้วยเพราะว่าเป็นคู่สัญญากันนะก็คือเก็บ1ใบไว้ที่เราแล้วก็เก็บอีกใบหนึ่งไว้ที่เขาก็เลยต้องทำเหลื่อมกันอันนี้ก็คือความละเอียดของวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะ
ให้มันเหลื่อมกัน
เป็นใบเดียวกัน
เป็นอันเรียบร้อยเราขับรถออกจากโชว์รูมได้เลย
bye bye ยามากุจิ bye bye
ありがとうございます。
ありがとうございます。เอ ได้รถสักทีこれは何ですか
これは香水ピンキオです。
หมีน้ำหอมนะ ขอ tie-in นิดนึง ใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้เลย อันนี้น้องน่ารักมากคือ แค่กดที่หัวตรงนี้กลิ่นหอมมันก็จะออกมา ครั้งแรกที่ซื้อมาต้องกดแบบ10ครั้ง กระจายกลิ่นได้ดีในระยะ 1.5 เมตรนะ รถคันนี้ก็ได้เลย เราจะไป test drive กันที่ไหนดีคะ
เราจะหาที่ไปกันนะครับติดตามกันว่าจะไปที่ไหน
เราก็มาดูเฟอร์นิเจอร์กันนะ test drive ก็คือขับมาตรงนี้
ใช่ครับ
พี่ต๊อกกับพี่ปอแนะนำชื่อว่าคิมเบิลแต่ว่าคนไทยเรียกว่าร้านโจร เพราะว่ามันถูกมาก
<laughs> ใช่เป็นที่พวกขายของมือสองเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ของแต่งบ้าน
เฟอร์นิเจอร์ บรรยากาศ
โอ้โคตรถูกอ่ะเธอเรา
โอ้ยถูกมากอ่ะ
อืม ลองดูว่า
เออ อันนี้คือ100เดียว พี่ต๊อก say hi หน่อย <laughs> มาซื้อของถูกมาก
นี่สตรอเบอรี่นะ
เออสตรอเบอรี่อ่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่ อุ้ยถูก อันนี้ก็ถูก สตรอเบอรี่220ตืดตืดตืดนี่คือเฟอร์นิเจอร์นะคะ มือสอง
แพง
oh my god สตองจัมโบ้800อ่ะ
สตรอง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะ พวกเครื่องใช้เครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยถูกมากเลย จานชามที่นี่ก็น่ารักมากเลย
โอ้ยอันนี้น่ารักมากให้ทายเท่าไหร่เนี่ย33 เยนน่ะ โอ้กี่บาทเนี่ย10 บาทถึงไหม
โซนนี้จะเป็นชามที่เป็นแบรนด์หน่อยเขาก็จะเก็บไว้ในตู้นะ แต่ว่าก็ไม่แพงถูกเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อวัตถุดิบทำกับข้าวกัน
ลืมถ่ายปิดคลิปเลย <laughs> สรุปว่าเราก็มากินข้าวห้องพี่ต่อพี่ปอเนอะวันนี้กินเกาหลีกัน แต่ว่าไม่มีภาพนะ เพราะว่าลืม อันนี้กลับมาเราก็รีบมากินเลย เพราะว่ามันก็มืดแล้ว
ครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อน นี่ก็คือ1วันที่เราไปรับรถกัน บ๊ายบาย
ใช่เราได้ลองขับด้วยเรียบร้อย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ